เรามันเต้นได้ทุกเพลงจริงๆนะเราอะฮะ เออ ชอบอะ <laughs> อย่า ทำไมกันน้องเหรอไว้ตรงเนี้ย <laughs> ก็มาเล่นตรงหลังประตูเหมือนเดิม ไม่จะต่ออะไร สวัสดีครับทุกคนทำไงลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน มาเล่นเล่นเลยโอเคโอเคโอเคเล่นเลยเล่น สั่งขี้มูกเฉยๆลูกอันเนี้ย <laughs> งงอะไรอ่ะ ฮะ
Te weinig man, moet meer draaien man.
อย่า
Drie keer toch? Drie keer heen en weer. Oh. Nou, lekker in je neus. <laughs>
โอ้
Lekker in je neus. Heerlijk.
Neus, kijk neus.
ไม่ได้สกปรก
Ja, dan moet je 30 seconden draaien. Hè? 30 seconden.
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะทุกคนว่ามันจะขึ้น1ขีดหรือว่า2ขีดนะคะ ถ้าขึ้นขีดเดียวก็ไม่เป็นค่ะ โอ้ยลุ้นเหมือนตอนตรวจตอนตั้งครรภ์ตอนท้องเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะลุ้นมากกว่านะคะ แล้วก็ขึ้นมาแล้วนะคะ1ขีด อีกขีดหนึ่งไม่ขึ้นนะคะ ดีใจมากๆเลย เพราะว่าเราอยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ กักตัวด้วยกัน ไม่ติดนะคะหมิวไม่ติดโควิดไปด้วยนะคะ รอบที่3ก็ไม่ติดค่ะ ตรวจเสร็จนะคะ เจเด้นอยากกินแพนเค้กก็เลยพากันทำแพนเค้กเหมือนเดิมค่ะ ทำแป๊บเดียวง่ายๆ อร่อยมาก อย่าลืมไปทำกันนะคะทุกคน ครั้งนี้นะคะหมิวอยากลองทำให้แบบว่าวาดรูปเป็นตัวกระต่ายหรือว่าหมีให้เจเดนนะคะ ก็เลยมีการผสมสีชมพูเข้าไปด้วยนะคะ คิดว่ามันจะเข้มแล้วก็เป็นลายนะคะ แต่ว่าแผ่นแรกไม่สำเร็จค่ะไม่นะคะ ครั้งต่อไปหมิวก็ลองทำอีกมันก็ไม่เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะทุกคน ไม่ได้หมีเลยเจเดน เจเดนครับ ของเจเดนลูก ของเจเดน <laughs> ไม่ค่อยเป็นหมีเท่าไหร่อะลูก ได้ไหม นะ
Go, go.
ยามีวงกลมด้วยนี่ไง อันนี้เป็นตา แล้วมีปาก อันนี้เป็นหู
Ja. Eet smakelijk.
ไม่ใช่ของเรา อร่อยไหมครับ ทำนิ้วยังไงอะอร่อย อร่อยทำนิ้วยังไงนะวันนี้ ทำนิ้วยังไงนะ อ๋อ อย่างนี้เลย โอเค กินตัวอะไรนะ
Nee,
ตัวอะไร
Kapot.
ทำโนจ้า ทำกระต่ายเหรอ
Kapot.
กระโปดขาดแล้ว
Ja.
เราจะได้กัดงัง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 ใช่ไหม อร่อยใช่ไหมครับ ชอบไหมครับ
Hartje. Dankjewel, Tila.
อีกครับป้ายาวที่รัก
Een bruin hart.
ใจดำไหม
Lekker man.
อร่อยไหม
Nou.
สุดไหม
Nou. Goed gemaakt.
งะ ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเรา เทเดน นี่ของโยฮันนะคะ อ่ะทำไมโฟกัส หายแล้ว ป้าบาหายแล้วครับ
Daddy?
อันนี้ก็คือที่ตรวจลูก ตรวจโควิดอะไรนะ
Go.
โควิด-19 หายแล้ว
โควิด -19
ป้าบาหายแล้วครับ ไปข้างนอกได้แล้ว
โควิด-19 ไม่มี
<laughs> อะไรนะ
โควิด-19 ไม่มีครับ
ไม่มีโควิด-19 ค่ะ